ครับกิจกรรมการใช้คำสำคัญหรือ keyword ประกอบการสอนครับ อาจจะเป็นการใช้คำสำคัญเพื่อชวนผู้เรียนคิด ให้เห็นความเหมือนและความต่าง ในช่วงเริ่มต้นก่อนการเรียนรู้ และหรืออาจจะเป็นคำสำคัญที่สรุปให้ผู้เรียนเห็นในระหว่างการเรียนรู้นะครับและหรืออาจจะเป็นคำสำคัญที่เชื่อมโยงกับเนื้อหาเพื่อจะเป็นตัวแทนให้ผู้เรียนได้เห็นภาพว่าอ๋อทั้งประโยคของความหมายนี้จริงๆมันมีคำสำคัญอยู่ในเรื่องนี้ถ้าเราจับคำสำคัญได้เราก็จะเกิดความเข้าใจมากขึ้น ผู้เรียนจะเห็นความแตกต่างของคำคู่เกิดความเข้าใจมากขึ้นเช่น สอนเรื่องของ leadership ครับ เราก็อาจจะใช้ความคู่ที่เป็นเรื่องของผู้จัดการกับผู้นำ ต่างกันยังไงครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองบทบาทนั้นเป็นสิ่งที่ผู้เรียน มีอยู่ครับอยู่ที่ว่าเลือกใช้ครับ ผู้จัดการเป็นการบริหารจัดการครับ ผู้นำเป็นการจูงใจให้คอยตามครับ นั้นเป็นผู้จัดการเป็น managing ผู้นำเป็น influencing ครับ ผู้จัดการเป็น performance management บริหารผลการปฏิบัติงาน ผู้นำเป็น people development เป็นการพัฒนาผู้คนครับ ผู้จัดการเป็นเรื่องของ command ครับ ผู้จัดการเป็นเรื่องของ relationship ครับความสัมพันธ์เห็นไหมครับ ถ้าเกิดผู้เรียนได้เห็นภาพผู้จัดการกับผู้นำเป็นคำคู่นะครับอาจจะเป็นโค้ชกับ helper โค้ชดึงศักยภาพ helper คอยไปช่วยเหลือ โค้ชมุ่งไปที่ solution helper มุ่งไปที่ปัญหาเห็นไหมครับ assertive กับ aggressive ต่างกันไงครับทั้งคู่เป็นเรื่องของการยืนยันในหลักการของตัวเองแต่ assertive คือยืนยันแล้วรับฟังความคิดของผู้อื่น aggressive คือยืนยันแล้วอยากให้ผู้อื่นเชื่อถือความคิดของเขาเป็นหลักเห็นไหมครับงั้นหากผู้เรียนเกิดความเข้าใจของคำคู่ในเนื้อหานั้นๆนะครับก็จะทำให้ผู้เรียน เข้าใจเนื้อหามากขึ้นก่อนที่จะลงสู่เนื้อหาครับ logical thinking กับ lateral thinking นะครับ logical เป็นการคิดเชิงตรรกะ lateral เป็นการคิดแนวข้างงั้นมีความเหมือนและความต่างกันอย่างไรครับ คำสำคัญต่างๆนี้อาจจะถูกหยิบมาแล้วก็ให้ keyword สั้นๆเช่น เจรจาต่อรองจริงๆเป็นเรื่องของการปรับสมดุล ของข้อจำกัดผ่านการสนทนาเห็นไหมครับ feedback เป็นเรื่องของการให้ โอกาสของการพัฒนากับผู้ที่เรา feedback ครับเขาเรียกว่ามี room for improvement conflict management ครับ conflict เป็นเรื่องของการบริหารความต่างไปสู่ synergy คือการเสริมซึ่งกันและกัน เห็นไหมครับงั้นคำสำคัญของหลักสูตรอาจจะถูกหยิบมาเพื่อให้เกิดการตระหนักรู้ใน meaning สั้นๆของคำเหล่านั้น แทนที่จะต้องจำทั้งเนื้อหาไปหมดครับ โอเคครับคำสำคัญก็จะทำให้ผู้เรียนจดจำสร้างความเข้าใจแบบง่ายๆได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเนื้อหาทั้งหมดมาจำงั้นคำสำคัญจะมีถูกสอดแทรกในระหว่างการเรียนรู้ อาจจะเป็นคำสำคัญที่เขาคิดขึ้นมาสมมติจากที่เรียนแล้วคิดว่าคำสำคัญของตัวเองต้องการสื่อเรื่องของการบริหารความขัดแย้งคือคำว่าอะไร ต้องการสื่อเรื่องของการเป็นผู้นำพลังเชิงบวกเนี่ยนึกถึงคำว่าอะไรเห็นไหมครับ จะมีทั้งสองอย่างคือวิทยากรให้คำสำคัญเพื่อสร้างการเรียนรู้ และผู้เรียนก็เชื่อมสิ่งที่เรียนรู้มาเป็นคำสำคัญ พอเชื่อมสิ่งที่เรียนรู้มาเป็นคำสำคัญปุ๊บก็จะจำคำสำคัญนั้นกลายเป็น meaning ของเนื้อหาในหลักสูตรนั้นๆด้วยตัวเองเกิดความเข้าใจมากขึ้นครับ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการให้ความหมายของคำก่อนการเรียนรู้ บางเรื่องครับแทนที่เราจะสอนที่ความหมายของคำนั้นเลย เราลองให้ผู้เรียนลองสนุกกับคำสำคัญนี้นิดนึงครับ mindset กรอบความคิดคืออะไรนะครับ คุณค่าคุณค่าคืออะไรนะครับงั้นกรอบความคิดคุณค่าคืออะไร แล้วเราก็สอน fix mindset กับ growth mindset พอผู้เรียนตระหนักรู้เรื่องกรอบความคิดปุ๊บก็จะสนใจ เพราะเดี๋ยวจะสอนเรื่อง growth mindset ก็จะทำให้เห็นความเหมือนและความต่างของ fix mindset และก็ growth mindset ครับงั้นเนื้อหาหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่จะมีคำสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานได้เรียนรู้และก็เกิดความเข้าใจง่ายๆครับงั้นกิจกรรมการใช้คำสำคัญประกอบการสอนก็จะช่วยให้ผู้เรียนสนุกจำง่ายและเกิดความเข้าใจอย่างรวดเร็วครับ